สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับกับรายการ Inside Tiger นะฮะ
ไทเกอร์ค่ะ
นี่ก็เทปที่สี่ละ
ครับ
โอ้เผลอแป๊บเดียวนะฮะ
เผื่อแป๊บเดียวนะคุณแบงค์
ตอนนี้ผ่านไป
ฮะ
สองเกมแล้วครับพี่เอก
โอ้โห ชื่นมื่นเลยในบ้าน เป็นไง
เกมเกมล่าสุดก็เราเปิดบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า ใช่เป็นไง
เจอกับทางด้านของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่นาคามรกต
อือหือ
บรรยากาศที่เราห่างหายไปห้าเดือนนะเป็นยังไงบ้างวันนั้น
โห เอาตั้งแต่นอกสนาม
ครับ
มากันเยอะมาก
ครับ
มากันเยอะชนิดแบบว่าต่อแถวซื้อตั๋วซื้อเข้าไม่ทันอ่ะอะ
อืมฮึ
ก็คือแนะนำนิดนึงคือการไปดูฟุตบอลนะต้องเตรียมพร้อมนะฮะ
อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นไปดูแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยจะต้อง
ครับครับ
วางแผนการเดินทางนะฮะ
อ่า
การเข้าสนามอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
คือเรายังติดในรูปแบบว่า slow life ถูกไหม
ครับครับ
ชิวๆหมอบก่อนเขาเรียกอะไรบอลเตะอะไรค่อยเข้า
หลายคนไม่ทันลูกแรก
เอาไม่ทันไม่ทันเพราะเดี๋ยวนี้เชียงใหม่ยิงเร็ว
แต่เกมนี้ยิงเร็วด้วยโอ้โห
อ่ายิงเร็ว ก็คือมากันเยอะ
ครับ
รถไม่มีที่จอดโอ้โหนั่นขนาดแฟนบอลต่อแถวซื้อตั๋วซื้อโอ้โหเชียร์กันแบบสนุกสนาน
อ่า ของที่ไปวางขายก็ขายดีมากหมดเร็วมาก
ครับ โอ้โหจริงป่ะ
ลุมกันเลยแต่ส่วนหนึ่งผมต้องต้องต้องขออภัยนิดนึงคือบางส่วนเนี่ยอาจจะติดขัดบ้างอย่างเช่นเรื่องของตั๋วปีนู่นนี่นั่นการอำนวยความสะดวก
อือหือ ครับ อ๋อ
บางอย่างอาจจะฉุกละหุกนิดนึงเป็นเกมแรกต้องขออภัยด้วยแต่เกมหน้าเราจะพัฒนาต่อไปครับ
อ่าฮะ อ่าอ่า อ๋อทีมงานอะไรนะเออหน้าสนาม
ใช่แล้วก็เรื่องของ การ์ดหรือว่าตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นเป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยอืมฮะก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป
อืม อ๋อภาพรวมก็โอเคโอเคนะแต่ว่าเขาเขาเนี่ยแฟนบอลเขาเขานิดนึงเขาไม่ได้ดูลูกแรกอย่างที่คุณแบงค์บอก
อ่า
<laughs> ยิงเร็ว
ยิงเร็วมากตอนนี้เป็นเรื่องของ
<laughs> ครับ
เกมบ้างเวก
ครับ
อ่ากับสามคะแนนแรกบางคนมองว่าเออใช่สิเจอทีม
โอ้โห อื ม
ที่เอ่อน้องใหม่ชนะสองศูนย์น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม เหมือนที่ผมบอกไงคุณแบงค์
อ่าอ่า
เกมนี้มันวัดนะ
ครับ
อย่าลืมว่าเขาเจออะไรมาก่อนก่อนเจอเรา
พี ที ที ครับผม
เขาชนะเท่าไหร่เขาแพ้เท่าไหร่
เขาโดนมา มาสี่หนึ่ง
อ่ะเห็นไหม
ซึ่งซึ่งเขาต้องต้องต้องป้องกันแล้วเขาไม่อยากจะโดนแบบนั้นอีกมาเจอเราเขาต้องแพ็กเกมแน่นแล้ว
เออ ใช่
อ่า
คือเขาแพ้ สี่หนึ่ง
ครับ
ผมผมไม่ได้เทียบมาแต่แต่ยางนะ
ใช่ใช่
คืออย่างน้อยเขาก็ยิงยิงเกษตรได้
อ่ายิงยิง พีที
อ่าเอายิงพีทีได้เกษตรยิง
ทีได้อ่าใช่
พีทีได้
ใช่
ทีนี้มันก็เลยเป็นเป็นจุดที่ว่าโอเค สองศูนย์เนี่ยก็คือเราไม่เสียประตู
ครับ ครับ
นะฮะเราไม่เสียประตูแสดงว่าเราก็รัดกุม
ถูกต้อง
ในเรื่องของพอเราได้ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วเราก็ตามเกมนะฮะรู้ไหมเข้าใจไหมเอาชัวร์
อ่า ถูกครับ วันนั้น ที่เล่นง่ายก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรานำเร็วด้วยจากบรูโน่แล้วบรูโน่เล่นดีมากวันนั้นทั้งยิงทั้งจ่าย
ครับ อืม โอ้โห
โอ้เปิดให้เยนดริกคือเซอร์ไพรส์ในการจัดตัวแล้วพี่เอก
อืม
คือ
ขาดใครไปนะ
ถ้า อาฮาริสยานเป็นเป็นเป็นตัวสำรองครับแล้วก็บอลพิรวิทย์เนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
อืม อือฮึ
นะฮะแม้ว่าจะได้ทางด้านของปิ๊กเฉลิมเกียรติกลับมาแล้วแต่ว่าคัมเบะยังยังยังให้พักไว้ก่อนก็ให้ทางบอลกฤษณะลงก็ความเหนียวไม่ต่างกันอยู่แล้ว
ครับ ผมผมชอบผมชอบ
ครับ บางคนเห็นกองหน้ามีทั้งแมนอภิวัตรกับ
อือฮึ
ทางด้านของเยนดริกก็มองว่าหน้าคู่หรือเปล่าแต่จริงแล้วเนี่ย
อือฮึ
ตอนซ้อมตอนอะไรคือเยนดริกจะยืนต่ำลงมาหน่อย
อ่า
อ่า แต่ผมชอบนะมีกองหน้าสองคนเนี่ยเหมือนแบบ
มัน
ลุกเต็มสูบเลยไง
ใช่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 
แล้วขวัญใจคนเชียงใหม่ได้ลงด้วยใคร
ฮะ
ปีกขวาร่างเล็กที่อยู่กับทีมมาก่อนมาเล็กอ่า
อ๋อมาเล็กกับมาเล็กเล่นดี
เล่นดีเล่นดีพี่เอกจะเห็นชัดเลยเพราะอยู่ฝั่งทางริมเส้นด้วยเล่นดีมาก
เล่นดีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ใช่ใช่ใช่มามาเล็กผิดกับนัดอุ่นเครื่องนะ
อ่าอ่า
โอ้โหเขาลงมาในเกมมันทำเป็นทางการแบบเนี้ยเขาสร้างสร้างสรรค์เกมเขาจ่ายบอลจ่ายอะไรได้ได้เยอะ
ครับ ถูกต้อง ครับผม นะ
แล้วเราก็โอกาสเรายิงตั้งหลายลูกเสียดาย
ใช่ครึ่งหลังก็เป็นไปตามเกมก็คือคัมเบกต้องการความชัวร์ก็อาจจะ drop drop ลงมาหน่อยก็เปิดโอกาสให้เกษตรศาสตร์ได้บุกแต่เราก็เก็บสามแต้มแบบไม่เสียประตูได้
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้มาดูเกมต่อไปครับพี่เอกโอ้โหเจองานหนักเลย
ครับ อืม
ออกนอกบ้านไปเยือนทีมที่พี่เอกเคยมองว่าเป็นตัวเต็งเลื่อนชั้นนั่นก็คือ
อืม คือ พี ที ที ระยอง
ปีที่แล้วจำได้ไหมว่าเราไปเยือนแพ้ใช่ไหม
จำได้
สามหนึ่งหรือสองศูนย์นะผมจำไม่ผิด
ผม ผมไปกับคุณแบงค์เนี่ย
ใช่
อืม
พี ที ที นี่สนามต้องยกให้เขาเลยนะ
คือเราโดนไล่ตีเสมอเราก็มาแพ้ตอนท้าย
ครับ ครับครับ ใช่ฮะ
คือ พี ที ที ระยองเนี่ยอย่าลืมว่าปีนี้เขาก็หวังนะเขาลงมานานแล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่
แล้วเจอเราต้นเกมเลยตั้งแต่นัดที่สามเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องรัดกุม
ใช่ใช่ นะ ถูกต้องฮะ
อย่างน้อยในบ้านเนี่ยเขาต้องเอาแต้มได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องมีการบ้านหนักนะ
ครับครับ ใช่ใช่ พี ที ที ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรครับพี่เอกอันดับแรกเลยเรื่องของตัวกุนซือโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
ครับ อืม อ๋อครับครับครับ
ที่เราคุ้นหูกันดี ก็ย้ายข้ามฟากจากเหนือสุดอย่างเชียงรายมาอยู่ภาคตะวันออกอย่าง
อือฮึ อือหือ
ระยองแล้ว
ครับ
ก็เป็นกุนซือที่เหมือนกับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่อ่ะเป็นแท็กติกแบบวัยหนุ่มหน่อยประมาณนี้ครับผลงานก็อยู่เชียงรายมาตั้งหลายปีก็น่าจะรู้กันดีครับโค้ชโจส่วนนักเตะฮะปีนี้ต้องบอกว่า
อ่า อืม ครับ
พี ที ที ยังคงจัดหนักเหมือนเดิม
โอ้
โค้ชโจมาระยองเนี่ยยังหนีบเอากองหน้าที่อยู่ด้วยกันอย่างเชียงรายอย่างเดนิสมูริโลมาด้วย
อือหือ
ตัวเนี้ยกองหน้าบราซิลแฟนเชียงรายรู้จักกันดี
อืม
แล้วเขาจะได้เจอกับบรูโน่เลยครับพี่เอก
อ๋ออยู่ทีมเก่ากัน
อ่า
อืมเพื่อนกัน
ครับ
อืม
ตัวเด่นๆปีนี้ก็นอกจากนี้ยังมีการต่อสัญญานายทวันรูปหล่อจำได้ไหม
อืม อ๋อ
เจ้าตีเจ้าตี
เด็กลำพูนปะ
ใช่ครับ
เออ
ปีที่แล้วเนี่ยเขาย้ายมาอยู่กับ พี ที ที ตอนเลขสอง
อืม
ตอนนี้ล่าสุดข่าวมาคือเซ็นยาวสองปีเลย
ยาวสองปีเลย
เขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะฮะ
ฝีมือด้วย
เหนียวด้วย
ลงตัวหลักด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็จะได้เจอเชียงใหม่อย่างแน่นอน
อืม ครับผมครับ
ครับผม
แม่ยกตามไปได้
เผลอแฟนเชียงใหม่จะไปขอแล้วเซ็นขอถ่ายรูปด้วย
แฟนลำพูนแบบโจว่างไหมขอไปดูหน่อยเออขอนั่งไปด้วย
คิดกัน แล้วนอกจากนี้ฮะตัวต่างชาติที่เขาส่งรายชื่อเข้ามา
ครับ อืม ครับ
แต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายทั้งนั้นและเป็นคนที่ทำให้เราต้องเจอความพ่ายแพ้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
เอามาดูออตตาร่าจำได้ไหม
จำได้
ตัวดำๆที่ปีกเร็วๆตัวกระชากเลยโอ้โหตัวนี้นะ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็ยังมีเอ่อนี่เลยฮะผมเอ่ยชื่อไป
อืม
ชอบยิงเชียงใหม่คนนี้
ครับ
บูกึนยอง
ดูกุมยองเนี่ยคือคือเราจะได้เขาตั้งแต่ปีที่แล้วปะ
ของแสลงของเชียงใหม่เลยนะ
เออ
อยู่นครปฐมยิงเอายิงเอาเจอเชียงใหม่เลย
พอ พออยู่
บี บี ซียู
ฝั่งตรงข้ามก็ยิงเราเอายิงเราเอา
อ้าว ปีนี้อยู่กับ พี ที ที ซึ่งเนี่ยแหละผมกลัวคนนี้แหละบอกเลย
เออ อืม
แล้วไม่รู้เป็นไรนะเจอเชียงใหม่ทีไรซัดตลอด
ซัดตลอด ดูกุมยองนะ
มีเป็นเป็นเป็นผู้เล่นชาวเกาหลีใต้ที่มีทักษะมีเทคนิคแล้วยิงประตูดีมาก
คือเขาเขาถูกโฉลกกับดีหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ใช่
จังหวะเขาขึ้นไปเขาจะได้ขึ้นไปไทยลีกอะไรเขาก็ไม่ไปนะบางทีอ่ะเขาเล่นดีหนึ่งเล่นดี
กับ ใช่ใช่ แล้ว
อ่ะ
บูคุนยองเนี่ยเกมนี้มีโอกาสจะได้เจอเพื่อนเก่าที่เล่นอยู่กับ
อืม
บี บี ซี ยู ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่เชียงใหม่สองคน
อ๋อ ใครครับแบงค์
อภิสรภูมิชาติเบอร์แปด
โอ้โห
แล้วก็ธีรชัยธรรมเพียรกองหลังของเรานี่คือเล่นด้วยกันสมัยอยู่บีบีซียูใช่ฮะ
อ๋อเคยเคยเล่นด้วยกันอยู่อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าคัมเบะจะส่งเจ้ากันอภิสรภูมิชาติลงปะทะบูกุนยองหรือเปล่า
เฮ้ยผมว่าเขาส่งนะเขาส่งเขาส่ง
นะ ก็อาจจะรู้ทางกันดีครับผม
รู้ทางรู้ทาง รู้ทาง
แต่นอกจากนี้ฮะ
ครับ
บูกุนยองเนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งพี่เอก
อือฮึ
สองเกมหลังสุดที่ พี ที ที ลงสนามมาเนี่ยประตูแรก
ครับ
บูกุนยอง ยิงได้ทั้งสองเกมเลย
โอ้โห
เบิกสกอร์แรกให้กับทีมทั้งสองนัด
ผมจำได้ว่าเขาเป็น เขาเป็นกองหน้าหรือเป็นกองกลางนะ
เป็นกองกลางตัวรุกครับ
เออแต่เขายิง
ใช่
<laughs> เขายิงเยอะ
ตัวไม่สูงนะ
เออเขายิง ไล่บี้กับ
ใช่
กับอ่าดาวซัลโวเลยอุกุมยองเนี่ยอ่า
ใช่ใช่ อย่างนัดแรกที่ชนะเกษตร สี่หนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
บูกุนยองมงเข้าลูก หนึ่งศูนย์ จากเตะมุม
อืม
อย่างที่บอกมาตัวเล็กนิดเดียวแต่เกมล่าสุดที่บุกไปเสมออ่างทองประตูขึ้นนำของ
ครับ
พี ที ที ก็มาจากบูกุนยองอีกแล้วมงเหมือนกัน
อ่ะ มง
เชียงใหม่ต้องระวังนะประตูแรกนะระวัง
ก็คือบุกยองไม่เขาไม่มีเท้านะ เขาเขามงเอาอย่าง
สุดยอดเลยตัวนี้ต้องจับให้ดีนะฮะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ยังมี ตัวอื่นที่ที่น่าสนใจฮะตัวต่างชาติเนี่ยผมเน้นเลยเพราะว่า
อืม ครับ
พี ที ที เนี่ยเขามีทีเด็ดตรงนี้
อ่ะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมุราคามิซูซูกินะฮะตัวญี่ปุ่นแล้วก็ยังมี
โอ้โห
โอคุโบะคนนี้ก็ชอบยิงเชียงใหม่แต่ว่าปีนี้ส่งรายชื่อไปเล่นบอลถ้วย
อื
นะโอคุโบะที่ย้อมผมทองทองและยิงเราปีที่แล้ว
ม โอ้โห
ครับผม แล้วก็จะมีเรนโดตาตู้อันนี้มาจากแบงคอกฮะอายุสามสิบสี่ปีแล้วนี่เป็นตัวบราซิล
มีคนบอกแกแกแกไม่กลัว
อ่า โอ้โหระวังเถอะพวกบราซิลเนี่ยฮะ
<laughs> อ่ะ
ก็นี่แหละฮะคือเป็นตัวที่เราต้องระวังนะสองนัดที่ผ่านมา พี ที ที ยังไม่แพ้เลยนะครับนัดแรกชนะ
โอ้โห
เกษตรในสนามยูอ่า พี ที ที Stadium แหละสี่หนึ่งนะ
ครับ ครับ
แล้วก็นัดที่สองบุกไปเสมออ่างทองทีมที่เล่นในบ้านดีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อือหือ
ตรงนี้เราต้องระวังด้วยครับ
ครับผมครับ
คิดว่าไงเกมนี้
ฮะ
คิดว่าไง
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
เออ
ก็
ผมฟันธงชนะมาสองครั้งละ ผมขอรอบนี้ผมขอเสมอ
อ่า
แต้มหนึ่ง
อย่าลืมว่าเป็นเกมที่เราต้องไปเยือนและ
อ่า ครับ
พีที
ใช่
ที เขาเล่นในบ้านรู้กันอยู่
สนามนี้นี่เราเอาแต้มออกมาได้แค่ คะแนนเดียวเองมั้ง
โอ้เราเจอพีทีทีนี่ที่ผ่านมาแพ้ทางตลอดครับพี่เอก
ถ้านับย้อนไปเนี่ย อ่า
ไม่ค่อยจะชนะนะ
ไม่ค่อยเอาออกมาได้ก็นิดๆหน่อยๆยุคของเจ้าอะไรนะเกโดอ่ะยิงตีเสมอ
ครับผมเกม อ่า ครับ
อ่า
ก็หวังว่าบทเรียนจากเกมที่เราพ่ายชัยนาทเนี่ยน่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในเกมนี้
ครับ ครับ
ขอให้มีแต้มกลับออกมาเพราะว่าเป็นเกมที่ยากเหมือนกันแล้วก็เราเยือนสองเกมติดเลยนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
เยือน พีทีทีเสร็จคราวหน้าไปเยือนปลาทูคะนองเลยนะ
โอ้โห
สมุทรสงครามต่อเลยฮะ
สมุทรสงครามนี่ก็อาถรรพ์เหมือนกัน
ใช่ดังนั้นต้องมีแต้มฮะเกมนี้พี่เอก
ถ้ามองข้ามไปนี่คือสองเกมเยือนหนักมาก
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกโมงเย็นนะฮะ
ครับ
พี ที ที Stadium พี
ครับ
ที ที ระยองหนึ่งในทีมเต็งฮะต้อนรับกับเยือนของเชียงใหม่นี่ก็ถือว่าเต็งกันนะ
อย่าไปผิดสนาม
อันนั้นคือระยอง เอฟ ซี
พี ที ที ระยองนะครับ
อันนั้นสนามสนามเทศบาลสนามกีฬากลางของเขาใช่ไหม
ครับผมครับ
พี ที ที Stadium ออกมาข้างนอกเมืองหน่อยนะ
อยู่บ้านตะพุธนะฮะ
โอเค
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวในช่วงหน้าสตาร์พยัคฆ์ผมจะพาไปรู้จักกับนายทวารจอมเก่ารูปหล่อฮะเพิ่งไปติดยศตำรวจมาตอนนี้เขาปิ๊กมาสมชื่อเลยฮะปิ๊กกลับมาแล้ว
อ่ะ ครับ อืม โอ้โหปิ๊กกลับมาแล้วนะ
ใครฮะ
ปิ๊ก
เฉลิมเกียรติสมบัติปันสักครู่เดียวครับ
ครับผมครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็น บี จี เครื่องดื่มลีโอสายการบินบางกอกแอร์เวย์สโวลเมืองไทยประกันชีวิตสแตนเล่แลคตาซอยการ์ตูนคลับโตโยต้าริช คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะ
อืม
รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับกับ Inside Tiger นะฮะช่วงของสตาร์พยัคฆ์ครับพี่เอก
ไทเกอร์ ตาพยัคฆ์อืม
เช่นเคยนะเป็นช่วงที่พี่เอกบอกชอบมาก
ชอบ
แต่ไม่เคยไปกับพวกผมเลยฮะ
เอายกให้แบงค์ดีกว่า
ก็พบปะนัก
เออ ครับ
พูดคุยกับนักเตะเชียงใหม่ เอฟ ซี นะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในแต่ละสัปดาห์นะฮะ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมผมขอนำเสนอ
อืม
ผู้รักษาประตูที่ หายไปแล้วแฟนๆถามหากันมามากว่าย้ายเหรอหรือว่าทำไมไปไหนหายไปเลยวันเปิดตัวก็ไม่ไม่ได้มา
อือหือ อืม ไม่มา อ่า
ก็เป็นผู้รักษาประตูรูปหล่อนะมีลูกแล้วนะสองคน
โอ้โหคุณแบงค์นี่คุณพูดอย่างนี้
ข้อมูลเชิงลึก
คุณพูดอย่างนี้โอ้โห
แม่ยกจะได้แบบ
คุณไม่คุณสกัดยังไงสกัดเลยนะ
คือผมเชื่อมั่นในประสบการณ์ของของของเขาเลยว่าจะช่วยเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี ได้อย่างแน่นอนเขากลับมาแล้วนะหลังจากไปติดยศรับราชการตำรวจมา
อืม
มาพร้อมจะช่วยทีมเลยนะฮะกับผู้ชายคนนี้เจ้าปิ๊กฮะร้อยตำรวจตรีเฉลิมเกียรติสมบัติปัน ปิ๊กสวัสดีครับโอเคครับผมโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
มีคนถามมาเยอะเลยนะฮะผู้ชายคนนี้โอ้โหตอน pre-season เนี่ย หายหน้าหายตาไป
ครับ
นะฮะตอนแรกก็ยังโผล่มาซ้อมอยู่ดีหายไป บางคนมีการแซวว่าเอ๊ะหรือว่าจะได้ทีมใหม่หรือแอบย้ายไปไหนโอ้โห
ครับ
อ่ะหายไปไหนมาครับปิ๊ก
อืม จริง ๆ แล้วช่วงแรกๆก็มาซ้อมกับทีมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
พอดีมี จังหวะชีวิต
อือฮึ
เข้ามาจุดหนึ่งคือตอนนั้นต้องไปรับราชการ
ครับ
รับราชการอ่าเป็นตำรวจนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ ยังต้องทำงาน
ครับ
เป็นอยู่ในตำแหน่งรองสารวัตรอยู่บชนครับตอนนี้ครับ
ครับ อือหือต้องเรียกว่า ท่านรองสารวัตรนี่
ครับ
โอ้โหก็ไปไล่จับไล่มาตอนนี้ก็มาไล่ ปกป้องลูกฟุตบอลแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับชีวิตรับราชการตำรวจ เป็นยังไงบ้างคือคงจะรู้สึกแปลกๆนะจากที่เคยไปสนามหญ้าเปลี่ยนเป็นเดินเข้าแบบสนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ มัน มันเป็นอะไรที่แปลกครับ แต่เราก็ชอบอะไรที่มันแปลกๆอยู่แล้วครับ
อือฮึชอบของแปลกใช่ไหม
มัน ใช่ครับ <chuckles> สนุกดีครับ อ่า เราโตมากับฟุตบอลตลอดเวลา
อืมอืม
เมื่อก่อนตื่นมาเจอลูกฟุตบอล ตื่นเช้ามาก็เอาละหาเรื่องจะไปเตะบอล
อ่าฮะ
ตอนนี้คือตื่นมาปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มเป็นเครื่องแบบ
อืม
ไปถึงที่ทำงานต้องทำอะไรที่มันเป๊ะทุกอย่างครับเข้างานเหมือนราชการอย่างทุกคนที่ที่ที่เขาทำกันนะครับไม่มีสิทธิพิเศษอะไร
ครับ ครับ
ไม่มีสิทธินักฟุตบอลนะมาเป็นตำรวจจะได้สิทธิพิเศษอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ
อือฮึ อืม ครับครับ
ทำงานเหมือนพี่ๆตำรวจทุกคนที่ที่ที่เขาทำกันครับ
โอ้โห
มันก็ทำให้เรามีทั้งระเบียบวินัย
อ่าฮะ
หลายๆอย่างครับผม
ครับผมนะหน้าที่หน้าที่หลักๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานี่คือมีอะไรบ้างตอนนั้น
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในในช่วงเริ่มทำงานครับ
ครับครับ
เจ้านายก็ยังไม่ถึงกับว่าให้เราทำงานอะไรหนักมากมายครับก็อะไรที่ทำได้อะไรที่ที่มันง่ายๆอะเขาเขาจะให้เราทำทำตรงนี้ไปก่อนครับ
อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับผมครับย้อนไปเมื่อปีที่แล้วครับปีตอนนั้นทีมจบด้วยอันดับเก้าแล้วก็ถือว่าต้องปิดฤดูกาลค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะแต่เราก็แยกย้ายกันไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นปิ๊กก็คงจะไม่รู้ตัวมาก่อนว่าว่าจะได้เล่นต่อเชียงใหม่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ยังไม่รู้เลยตอนนั้นคือ
อือฮึ
ทุกคนไม่ใช่ตัวผมเองครับทุกคนในทีมเลยครับ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าเอ้ยอนาคตจะเป็นยังไงจะไปอยู่ที่ไหนจะอยู่ต่อเชียงใหม่หรือไม่
อือฮึ ครับ
ถ้าถามตัวเองตัวผมเองก็อยากอยู่ต่อ
อือฮึ
ครับ เพราะมันเป็นทีมที่อบอุ่นครับ
ครับผม
มันมีอะไรหลายๆอย่างครับถ้าให้พูดก็พูดทั้งวันนะครับ
<laughs> ครับผมเอ่อแล้วพอได้รับการติดต่อจากทางสโมสรว่าโอเคปีหน้ามาอยู่กับเราต่อในความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึก อืมตื่นตื่นเต้นดีใจด้วยครับ
ครับครับ
รู้สึกขอบคุณในความไว้วางใจแล้วรู้สึก
ครับ
รู้สึกว่าอ่าเออสิ่งที่เราทุ่มเทมามันไม่สูญเปล่าจริงๆ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเราตลอดระยะระยะเวลาที่เราได้ซ้อมได้ลงเล่นที่นี่ถึงแม้จะเป็นเวลาที่ไม่นาน
ครับ อือฮึ ครับ
เราทุ่มเทเราทำเต็มที่ทุกนัดทุกการฝึกซ้อม
ครับ อือฮึ
พอผลตอบรับกลับมาว่าเออผู้ใหญ่หรือใครหลายๆคนยังเห็นความสำคัญกับเรายังมองเห็นความสามารถของเราอยากให้เราอยู่ช่วยที่นี่ต่อเรารู้สึกดีครับ
ฮะ ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
รู้สึกภูมิใจขึ้นมาเลยครับ
ครับผมตอนที่ปิ๊กย้ายมาเนี่ยจำไม่ผิดก็คือช่วงเลขสองของปีที่แล้วฮะ
ครับผม
ซึ่งถ้าไม่ได้เจ็บเนี่ยเจ้าตัวจะได้รับความไว้วางใจจากคัมเบะนะฮะให้เป็นมือหนึ่งมาโดยตลอดเลยนะฮะ
ครับ
ปีนี้ก็อยู่ร่วมกันอีกปีนะครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกอีกสิ่งหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ของเจ้าตัวก็คือเมื่อช่วงต้นปีนะฮะ
ครับ
ดูเหมือนว่าจะมีการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อ่าไปทำอะไรมาที่บ้านเกิดใช่ไหม
ครับ ค่ะใช่ครับ
ครับ
ก็อ่า ก่อนที่จะจะตัดสินใจบวชเนี่ย
ครับ
คือทางสโมสรได้ติดต่อมาแล้วว่าเออเราอยู่ที่นี่ต่อนะ
ครับ อือฮึ
ปีหน้าอย่างคุณยังอยู่ในแผน
ครับ
ช่วยกันทำงานก่อนอะไรเงี้ยผมก็วางแผนว่าโอเคถ้างั้นก็นี่ถือว่าเป็นข่าวดีละ
อ่า
ต่อไปเราเรามาสร้างสมาธิเรามาสร้างอ่าสร้างแนวทางวิธีการที่จะอยู่ยังไงให้มีความสุขใช้สมาธิใช้วิธีการดำรงชีวิตยังไง
อืม ครับ อืม ครับ
ในในการทำงานปีใหม่ครับก็
อืมก็ถือว่าประยุกต์ใช้ได้นะ
ใช่ครับเอามาใช้ได้ได้รู้เรียนรู้อะไรที่ที่เราไม่รู้เยอะแยะเลยครับ
ใช่ใช่ ครับครับ
คืออืมใช่ว่าทุกคนจะบวชได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับบวชกี่วันครับตอนนั้น
ฮะ อันดับหนึ่งผมบวชตั้งใจว่าจะบวชเจ็ดวันแต่ก็ยาวไปเป็นเก้าวันนะฮะ
อือฮึ โอ้โหเลขสวยด้วยนะฮะครับผม
ครับ ก็เข้าไปบวชก็ได้อะไรหลายๆอย่างครับจากปกติเราทำอะไรโผงผางโฉงฉางทำอะไรรวดเร็วแบบไม่ค่อยมีสมาธิ
ครับครับ <laughs> อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนเป็นต้องทำอะไรแบบช้าลง slow life ละทีเนี้ยเดินทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสมาธิครับ
อืมฮึ นะ เวลาเซฟก็ค่อยๆบินไปปัดงี้ใช่ไหมเอาไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะบวชที่ไหนครับตอนนั้น
เอาเรียบร้อยครับ บวชที่บ้านนอกครับบ้านเกิดที่เชียงรายครับผมพญาเม็งรายครับ
อ๋อ นะ อำเภอเทิงเลย
บวชที่อำเภอเทิงแต่ว่ามาจำวัดอยู่ที่พญาเม็งรายครับ
ครับ อ๋อครับก็ต้องบอกเลยว่าในบรรดานักเตะทั้ง ยี่สิบหก คนของ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าปิ๊กเป็นคนเดียวเลยที่เป็นคนเหนือ
ครับ
เป็นคนเอ่อคนอู้กับเมือง
ครับ
นี่เลยดีกว่าแต่ไม่รู้จะหันไปอู้กับเมืองกับไผ
ครับ <laughs>
อ่าแล้วก็นี่ฮะปีนี้สิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวต้องเจอก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมที่หนักหนาสาหัสเลย
ครับ
โดยเฉพาะโค้ชผู้รักษาประตูอย่างอเล็กซานเดอร์ดิมิทรอฟ
ครับ
โอ้โหผมไปแอบสังเกตดูการซ้อมต้องบอกว่าเป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่หนักมาก
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะการทำงานกับอเล็ก
หลายคนจะจะไม่ชอบการฝึกหนักนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบการฝึกหนักเพราะจะทำให้เราพัฒนาจะทำให้เราเล่นจะทำให้เราอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลเนี่ยได้นานขึ้นแล้วก็จะพัฒนาได้ได้ได้มากขึ้น
อืม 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 อืม
ถือว่าเป็นกำไรครับ
อืม
โค้ชผู้รักษาประตูเก่งๆถามว่ามีเยอะไหมก็มีครับแต่ถามว่าตรงกับตัวเราไหมเนี่ยครับผมว่าเป็นกำลังกำลังเป็นกำไรของเรา
อืม อืม อืม
ตรงกับเราคือหมายถึงว่าคุยกันได้
ครับ
ทั้งในและนอกสนามไม่ใช่คุยแค่เรื่องซ้อมอย่างเดียวพอซ้อมเสร็จปุ๊บก็ไปคุยเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรกับเขาได้สบายครับอเล็กนี่เขาเป็นคนที่
อืม ฮะ อ๋อ
friendly ดีครับ
ครับครับ
เขาจะไม่ค่อยด่าครับเขาจะจะใช้วิธีการพูดทำให้เราคิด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 ว่าไหนผิดอันไหนถูกอย่างนี้มากกว่าครับ
โหเหรอ <laughs> ได้ยินคำนี้หลอนแล้วนะ
โอป่า
<laughs> คือเป็นการฝึกผู้รักษาประตูที่ต้องบอกว่าเหงื่อออกเผลอๆมากกว่านักฟุตบอลที่วิ่งในสนามสิ
ครับ
โอ้โหคือฟิตมากแล้วปิ๊กนี่ร่างกายเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยตอนนั้นนะฮะโอ้โหและนี่ฮะหลังจากที่กลับมาแล้วก็แฟนๆได้เห็นก็หายคิดถึงกันไปเกมแรกที่เราเล่นในบ้านนะฮะโอ้โหก็เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยก็คือเจอกับเกษตรศาสตร์เป็นยังไงบ้างครับพอมาสัมผัสกับบรรยากาศเสร็จแล้วไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับล่าสุดเกมล่าสุดเมื่อเจอกับเมื่อปีที่แล้วเนาะเจอกับ
ครับ
อะไรนะครับลำปางครับครับตอนนั้นก็
ลำปาง อ่าอ่า
มันยังยังยังเป็นภาพจางๆอยู่ในหัวอยู่เออตอนนั้นสนามมันน้ำมันเจิ่งนองสนามเลยใช่ครับ
ครับ ครับ โปโลน้ำเลย
แล้วก็ยังเห็นแฟนบอลอะไรอยู่ครับ
อ่าฮะ
ก็ได้กลับมาเห็นบรรยากาศอย่างนี้อีกครั้งก็รู้สึกเออเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไร เดจาวูอย่างนี้เหรออ่าครับได้กลับมาเจอครับใช่ครับรู้สึก
ภาพทรงจำย้อนกลับเออ
เออกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
อือฮึ
จัดแต่คิดว่าแมตช์ต่อๆไปจะต้องเยอะกว่านี้แฟนบอลแฟนบอลจะต้องเยอะกว่านี้ความมั่นใจฟีลลิ่งจะต้องกลับมาแล้วก็จะต้องสนุกมากกว่านี้
อือฮึ อือฮึ ครับผมอ่า นี่แหละฮะต้องได้ประสบการณ์ของเจ้าปิ๊กเนี่ยแหละครับที่จะมาช่วยน้องๆคอยสั่งการคอยผลักดันในสนามต่อไปนะครับผม
ครับผม
ชีวิตที่เชียงใหม่นะฮะหลังจากที่ เคยอยู่มาแล้วเมื่อปีที่แล้วประมาณครึ่งปีนะตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะคล่องตัวขึ้น
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ เรื่องของการปรับตัวที่เชียงใหม่ตอนนี้
อืมจริงๆแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกครับ
ครับ นี่ แฟนๆจะไปไหนบอกด้วย
ก็ไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแล้วตอนนี้คือเราก็คนเหนืออยู่แล้วนะฮะ
ครับอืม ครับครับ
อย่างที่ทราบกันใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องไป
อือฮึ ครับ
อะไรอะ หากับข้าว ภาคใต้ภาคกลางอะไรมากินเดินครับข้างถนนก็มีเยอะแยะ
อ่า สบายเลย สั่งกับข้าวในอู้กับเมืองได้เลย
ได้เลยครับไม่ต้องปรับตัวอะไรมากอ่าก็
ครับผม
เพียงแค่ปรับ ปรับผลงานทีม
อ่า
อ่าพยายามทุกให้ทุกคนจูนเข้าหากัน
ครับ ครับ
ทำผลงานทีมให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่าครับ
อืมครับผม
ครับ
อ่ะศักยภาพของทีมปีนี้ เป็นยังไงบ้างแล้วก็ นายทวารที่เข้ามาใหม่อย่างบอลกฤษณะรวมไปถึง น้องเต้ยด้วยครับผม
ครับ สภาพทีมเรา ตอนนี้คือถือว่าอยู่ในระดับที่ที่ดีครับ
ครับ
คือสู้ได้ทุกทีมอยู่แล้ว
อืม
ทีมที่น่ากลัวที่สุดก็คือทีมเราเอง
อืม
จะเก่งไม่เก่งทำได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นครับ
ครับ
เพื่อนร่วมทีมความสามารถ ไม่ต่างกันอยู่แล้วทดแทนกันได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แม้แต่ผู้รักษาประตูทั้งบอล ที่เพิ่งมาใหม่บอลก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วครับบอล
ครับ ครับ
ก็มีประสบการณ์
ครับ
กับทีมใหญ่ๆมาเยอะเหมือนกันครับส่วนน้องเต้ยที่อ่าพอรุ่นพี่เขา เจ็บหรือหรือมีโอกาสที่จะมาทดแทนรุ่นพี่
อือฮึ ครับ
<coughs> น้องก็ทำได้ดีครับแต่ว่าต้องรอ
อ่าฮะ
เพิ่มเกมให้กับตัวเองสั่งสม
อือฮึ ครับ
จากการฝึกซ้อมเก็บนิดเก็บหน่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับน้องก็จะเป็นคนที่
อ่า
เป็นประตูที่ดีคนหนึ่งในประเทศไทยได้ครับ
ครับ โอ้โหโอเคเตยได้ยินแบบนี้ตัวลอยเลยนะฮะพี่ปิ๊กชม
ครับ
<laughs> อาจจะก่อนจากกันไปฮะเดี๋ยวอยากให้ปิ๊กนะฮะเฉลิมเกียรติสมบัติปันนั้นฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ถึงการต่อสู้ร่วมกันอีกปีหนึ่งของเรากับที่นี่ครับผมเชิญ
ครับอ่ามันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับเกมเริ่มต้นล่าสุดที่เราแพ้มาก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป จะบอกว่าอย่าเอามาคิดมันก็ไม่ได้แต่เราต้องเอาสิ่งข้อผิดพลาดที่ผ่านมามาแก้ไข ให้เป็นจุดเด่นของเราให้ได้ ไม่ใช่เพื่อใครครับเพื่อทีมของเรา
อืม
เป้าหมายของเราคืออะไรเราต้องจำไว้วันแรกที่เราก้าวเข้ามาที่เชียงใหม่เนี่ย เรามีความมุ่งมั่นเรามี จุดมุ่งหมายยังไงคือ หลายๆคนคิดว่าเออมาซ้อม อย่างเดียวหรือไม่ไม่ใช่ครับมาซ้อมเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อพา เป้าหมายของผู้ใหญ่ที่เขาวางไว้อะ
อือ
ให้สำเร็จไปกับเขาเพราะว่าเขามั่นใจแล้ววางใจเราเขาเลือกเราที่มาอยู่ในทีมนี้แล้ว
ครับ
เราต้องทำตาม ตามความต้องการของเขาให้ได้
ครับ
ครับ
โอ้โห
ก็ จุดมุ่งหมายก็คือต้องไปไทยลีกให้ได้
อือฮึ
ครับ
ครับ
ทำให้นัดต่อนัดดีกว่าแมตช์นี้ชนะแมตช์หน้าต้องมีแต้ม
อือฮึ ครับ
หรือต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ โอ้โหยังไงก็ต้องขอฝากทีมให้กับปิ๊กด้วยนะทุกลูกที่ยิงมานี่ต้องปกป้องให้ได้นะแล้วก็
ครับผม ครับก็ไม่ไม่ไม่รับปากว่าทำได้ทุกลูกนะครับแต่ว่ารับปากว่าจะทำให้ดีที่สุดครับผม
เหรอ
ครับ
โอเคแล้วก็วันนี้ผมพาเจ้าตัวมาสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้านะฮะช่วงวันหยุดสบายๆร้านกาแฟร้านหอมนะฮะเจ้าตัวบอกว่าบรรยากาศโอเคเลยพี่แบงค์เดี๋ยววันหลังจะพาลูกมาเที่ยวที่นี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะโอเคฮะ
อยู่ในเมืองด้วยเนาะ
ก็ นะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนายทวารนายด่านมือหนึ่งของเรานะฮะเฉลิมเกียรติสมบัติปันครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับยินดีครับ ครับ
รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น บี จี
เครื่องดื่มรีโอ
บางกอกแอร์เวย์
โวล
เมืองไทยประกันชีวิต
ตาเร่
แลคตาซอย
การ์ตูนคลับชาแนล
และ Toyota Rich ก็อย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์กันด้วยนะใช่ไหม เอฟ ซี เยือน พี ที ที ระยองนะฮะวันอาทิตย์นี้หกโมงเย็นนะครับแล้วก็เราออกนอกบ้านสองเกมติดเลยต้องมีแต้มกลับมาให้ได้
ครับ แน่นอน
กับ Inside Tiger
ครับผม ไทเกอร์ ครับ